และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนพวกเรานะครับ ตอนนี้เสื้อคอลเลกชันใหม่ของพวกเรา Uncanny Boy พร้อมวางจำหน่ายแล้วนะครับ สนใจเข้าไปกดติดตาม inbox ทางเพจ Uncanny Boy ของพวกเราได้เลยนะครับ ตรงใต้ description นี้เลยนะ กลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์ทำลายความฝันวัยเด็กของทุกคนนะครับ ในแชมเปี้ยนเจปังฉบับมังงะ <laughs> ในคลิปก่อนๆเนี่ยพวกคุณจะได้เห็นความปั่นมากมายกันไปแล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นไออาซึมะนะครับอาชญากรหน้าตาย หรือว่าเอ่อจะเป็นขนมปังสุดยอดความอันตรายต่างๆนะครับที่ว่าแค่ดมกลิ่นเนี่ยชีวิตคุณก็สามารถเปลี่ยนไปตลอดกาลได้แล้วนะครับ หรือเป้าหมายของตัวร้ายสูงสุดของเรื่องเจปังเนี่ยมันเป็นอะไรที่หลุดโลกมากๆ ก็น่าจะได้รับชมกันไปหมดแล้วถูกต้องไหมฮะ และในครั้งนี้ผมก็มาพร้อมกับบทสรุปที่จริงใจจากมังงะจากปลายปากกาของผู้แต่งจริง ๆ เลย ไม่ใช่บทสรุปแบบอนิเมะนะครับอ่าในอนิเมะเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจบได้ตื้นเขินมากๆเลยถูกต้องไหมฮะ อะไรก็ไม่รู้มายินดียินร้ายกันไอ้เปียโลกลายเป็นอุลตร้าแมนทาโร่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ลงมาตัดสินผลแข่งอันสุดท้ายอะไรก็ไม่รู้ถูกต้องไหมฮะ แล้วก็อยู่ๆตัวร้ายก็กลายเป็นคนดีแบบอะไรก็ไม่รู้งงงมึนๆกงกงอะไรก็ไม่รู้นะครับ ถูกต้องไหมฮะ แต่หลังจากที่พวกคุณน่าจะได้ดูคลิปคิริสกิยูจิกันแล้ว คุณก็น่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่า เรื่องนี้ตอนท้ายเนี่ยมันหลุดโลกขนาดไหน และที่สู้กับ last boss ครั้งที่แล้วเนี่ยมันยังไม่ใช่บทสรุปจริง ๆ ของเรื่องนะครับ ในวันนี้นะครับมาดูดีกว่าว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยในตอนจบเจปังภาคหนึ่งเนี่ยเขาเป็นกันยังไงบ้าง ที่ผมบอกว่าภาคหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันมีภาคสองครับผม และภาคสองมันกาวมาก ถ้าอยากจะรู้ว่าเจปังภาคสองมันกาวยังไงเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับว่าอยากรู้เปล่าอะไรอย่างงี้เออถ้าเกิดว่ามีคนอยากรู้เยอะๆเนี่ยผมก็จะทำต่อนะ แต่ว่าถ้าอ่ะพอแล้วผมก็ขอเว้นช่วงไว้สักพักหนึ่งก่อนละกันนะครับ โอเคงั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจุดจบ เอ้ย บทสรุปของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง บอกให้ว่าบางคนเนี่ยหนักจริง ๆ หนักจนทุกคน หนักจนความฝันพวกคุณอาจจะพังทลายลงได้นะครับไปไปดูเลยดีกว่า เริ่มจากคู่แรกกันเลยนะครับซัวบาระไคและโมนิก้าในศึกขนมปัง ยี่สิบห้า จังหวัด หรือว่าใน เก้า จังหวัดในอนิเมะก็ได้นะครับอาตัวของซัวบาระไคจะมาในโหมดของนินจากับโมนิก้าจำได้ไหมเออ แล้วเขาก็เลือกที่จะขอท้าสู้กับอาซึมะเป็นครั้งที่สามนะครับ ถ้าเกิดเขาพ่ายแพ้ในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะคว้านท้องครับผม และแน่นอนครับ บทสรุปของเขาก็คือเขาพ่ายแพ้ต่อทีมของอาซึมะ ทำให้เขาเนี่ยหนีจากการแข่งขันเพื่อที่จะไปคว้านท้องตัวเองที่แม่น้ำอืมทำให้ทุกคนเนี่ยต้องรีบวิ่งตามไปเพราะไม่อยากให้เขาเสียชีวิตไงถูกต้องไหมเออโดยเฉพาะโมนิก้านะที่แบบว่ารักใครยิ่งกว่าสิ่งใดบนโลกนี้นะครับในตอนที่ซัวบาระไคกำลังจะคว้านท้องตัวเองนั้น คุณมัตสึชิโร่ก็ได้ตะโกนว่า นี่ซัวบาระแกเป็นคนขี้ขลาดขนาดนี้เลยเหรอแกจะทิ้งสิ่งมีชีวิตสองคนไว้ข้างหลังอย่างนี้เลยเหรอนี่เขาพูดประมาณนี้ผมจำได้นะครับ ก็คือซัวบาระก็บอกสองคนอย่างนั้นเหรอแปลว่าอะไร ก็แปลว่าโมนิก้าน่ะท้องยังไงล่ะ โมนิก้าก็ฮะ ฉันฉันฉันท้องอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะแค่แค่จับมือกันก็ก็ท้องได้แล้วอย่างนั้นเหรออะไรเงี้ย <laughs> แค่จับมือหรือแค่กอดเนี่ยผมจำไม่ได้เออประมาณเนี้ยนะครับไอ้ใครก็แบบ โมนิก้านี่นี่เธอท้องเหรออะไรเงี้ยคือแบบ คือพวกมึงก็เชื่อกันนะคืออะไรอะไรประมาณนั้นนะครับ ในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ซัวบาระไคนะครับหยุดการคว้านท้องตัวเองได้นะเออแล้วทั้งสองคนก็ไปใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขนะครับในอนิเมะเราจะเห็นแต่เพียงเท่านี้เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นในมังงะเนี่ยบทสรุปจะมีบอกไว้ว่าซัวบาระไคและโมนิก้าได้เป็นพ่อและแม่คนจริงๆครับใช่แล้วครับในภายหลังเนี่ยโมนิก้าเธอท้องจริงๆก็ไม่รู้ว่าไปปลุกเสกกันท่าไหนนะครับคือแบบ <laughs> ท้องจริงๆเลยแล้วก็ซัวบาระเนี่ยก็เปิดโรงฝึกดาบที่ต้องทำขนมปังไปด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครทำขนมปังไม่เป็นเขาจะไม่ให้ฝึกดาบหรืออะไรทำอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็โมนิก้าเธอเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านนะครับโดยการทำขนมหวานทำขนมปังขายอะไรแบบเนี้ยเออเอาง่ายๆว่าซูบาระเนี่ยไอ้โรงฝึกดาบมันไม่ค่อยทำเงินสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับนะสำหรับอ่าสองคนนี้นะใจฟูสุดๆเลยใช่ไหมใครเชียร์คู่นี้บ้างนะครับมันจะน่าเสียดายตรงนึงก็คือเราจะไม่ได้เห็นหน้าตาของลูกโมนิก้าแล้วก็ซัวบาระไข่นะครับน่าเสียดายมากๆเลยมีแค่กล่าวเฉยว่าท้องแต่ว่าไม่เห็นหน้าลูกนะครับโอเคต่อไปนะครับคุณมัตสึชิโร่คุณมัตสึชิโร่เนี่ยในมังงะหรือว่าในอนิเมะเราจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยได้สืบทอดกิจการยากุซ่าต่อจากพ่อของคามูรินะครับอืมและในเนื้อเรื่องในมังงะเขาก็ใช้แก๊งยากุซ่าพวกนี้ไปถล่มไอ้แก๊งพวกยูกิโนะประมาณหนึ่งด้วยทำให้ตอนสุดท้ายเนี่ยบทสรุปของคุณมัตสึชิโร่ก็คือเขาได้กลายเป็นหัวหน้าแก๊งยากุซ่าจริงๆครับและทำให้สมาชิกทุกคนในแก๊งเนี่ยต้องไว้ผมทรงอัฟโฟนั่นเอง <laughs> ไม่เป็นแล้วผู้จัดการร้านขนมปังนะครับเป็นยากุซ่าดีกว่าเออก็เพียงเท่านี้เลยครับสั้นๆเลยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายสักเท่าไหร่เนอะในภาคที่หนึ่งนะครับคนที่สามนะครับยูกิโนะที่ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับว่าเธอเนี่ยกลายเป็นอากาศและต้องไปสิงร่างอยู่ในตุ๊กตาลมยางนะครับในตอนท้ายของเรื่องเนี่ยเธอโดนคุณมัตสึชิโร่เอาไปทิ้งในป่าและเมื่อผ่าน time skip ไปถึงสามปีร่างของเธอก็ยังนอนอยู่ที่นั่นเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยครับคือน่าสงสารมากนี่นี่แหละคือบทสรุปของเธอนะฮะต้องอย่าลืมนะว่าการ์ตูนเจปังเนี่ยเป็นการ์ตูนตลกการ์ตูนทำอาหารการ์ตูนทำขนมปังนะครับการที่ตัวละครต้องมานอนนิ่งๆอยู่สามปีโดยไม่ขยับไปไหนเนี่ย คือโหดนะโหดจริงๆ <laughs> เท่านี้เลยสำหรับยูกิโนะนะครับต่อไปนะครับเราจะไปดูน้องสาวอีกคนหนึ่งของซึกิโนะกันนะครับเราตะกี้เราดูพี่สาวเลยใช่ไหมไปดูฝั่งน้องสาวบ้างอย่างมิซุโนะนะครับในตอนนี้เนี่ยมิซุโนะได้ขึ้นมอต้นแล้วนะครับและเธอเนี่ยได้เลือกที่จะเข้าโรงเรียนเดียวกันกับซึกิโนะพี่สาวของเธอนั่นเองนะครับแปลว่าตอนนี้มิซุโนะเนี่ยรักพี่สาวของเธอแล้วนะเออไม่ได้อคติเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับและที่พีคกว่านั้นก็คือ คุณโมโกยาม่าที่ตอนนั้นแข่งกับอาซึมะกลายเป็นแพนด้าในตอนนี้คุณโมโกยาม่าก็ยังคงเป็นแพนด้าอยู่เหมือนเดิมนะครับไปนั่งเสิร์ฟขนมปังไปนั่งอะไรอยู่ในร้านนั่นแหละอย่างที่อย่างที่คุณเห็นในภาพเลยคือแบบอะไรวันนี้ ลูกค้าเข้ามาลูกค้าไม่ตกใจเหรอถามจริงๆขนมปังได้คุณภาพไหมขนมปังโดนแพนด้าจับไปเนี่ยสกปรกไหมอะไรเงี้ยลูกค้าไม่สงสัยเหรอกูถามจริงๆ <laughs> โอ้ย logic การ์ตูนเรื่องนี้เนาะโอเคครับนี่ก็คือมิซุโนะแล้วก็คุณโมโกยาม่าอ่ะเราไปดูคนต่อไปกันดีกว่านั่นก็คือคามูรินั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยคามูริเขาไม่ได้อยู่ที่ปังตาเซียแล้วคามูริเลือกที่จะไปเรียนต่อที่มหาลัยต่างประเทศนะครับเพื่อที่จะไปค้นคว้าเกี่ยวกับขนมปังที่ทำให้เส้นผมแข็งแรงหรือว่าปลูกผมหรืออะไรทำนองเนี้ยนะครับไม่แน่ใจว่าไปค้นคว้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยเพื่อซึกิโนะหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วซึกิโนะหัวโล้นไงใช่ไหมเออก็ประมาณนี้ครับสั้นๆเลยนะในภาคที่หนึ่งก็ประมาณนี้เลยสำหรับคามูรินะครับผมบอกใบ้ให้ว่าภาคสองเนี่ยคามูริมีบทด้วยนะครับแล้วก็บทเยอะด้วยนะบทกาวบทเพี้ยนสุดๆเลยอะคือแบบอะไรของมึงวะคามูริ <laughs> โอเคครับคนต่อมานะคนนี้เนี่ยเราจะลืมเขาเนี่ยก็ได้นะครับแต่ก็ไม่ลืมดีกว่านั่นก็คือพี่หัวเห็ดนะครับจากร้านปังตาเซียนั่นเองชื่ออะไรผมยังจำไม่ได้เลยนะพี่หัวเห็ด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ข้างล่างตรงนี้แล้วกันนะครับพี่หัวเห็ดเนี่ยถ้าเราจะยังจำกันได้เนอะเขาคือตัวแบกของสาขามินามิโตเกียวนั่นเองเอาง่ายว่าถ้าเกิดสาขามินามิโตเกียวไม่มีพี่หัวเห็ดเนี่ยเจ๊งไปนานแล้วครับแต่ละคนแม่งไม่ทำงานกันเลยสาขานี้คืออาซึมะก็มัวแต่คิดขนมปังซึกิโนะก็ไปเรียนผู้จัดการก็มัวแต่นั่งดีดขนมปังเล่นโรยถ้วยทำอะไรไม่รู้วันวันหนึ่งนะฮะเอาคาวาจิก็ ไม่ทำงานเอาง่ายว่าไอ้แก๊งตัวเอกของเราเนี่ยวันวันหนึ่งแม่งกกตัวอยู่แต่ข้างหลังเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็โวยวายโวยวายกันอยู่มีแต่พี่หัวเห็ดคนเดียวนั้นที่ทำงานจริงๆนะครับ <laughs> และในตอนที่พวกตัวเอกของเราต้องไปแข่งที่โมนาโคครับหรือว่าไปแข่งขนมปังยี่สิบห้าจังหวัดใดๆเนี่ย พี่หัวเห็ดของเราก็เป็นคนที่ทำขนมปังให้ทุกคนเลยนะครับเอาง่ายว่าตัวแบกเลยแหละความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยก็คือการสามารถเลียนแบบการทำขนมปังของคนคนนั้นได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือกินไปเนี่ยจากที่เห็นหน้าผู้หญิงกำลังจูบกับผู้หญิงคุณอาจจะกำลังจูบกับคุโรยานางิอยู่อะไรเงี้ยสมมติสมมตินะครับคือมันจะเนียนมากนะประมาณนี้ในบทสรุปของเขาเนี่ยพี่หัวเห็ดของเรานะครับเขาได้เลื่อนขั้นครับไงดีใจเขาไหมเขาได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการเออเขาได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการของสาขามินามิโตเกียวแล้วนะครับแต่ที่น่าเสียใจคือตอนนี้สาขามินามิโตเกียว ไม่มีใครอยู่เลยครับเขาคือพนักงานคนเดียวของสาขาครับ <laughs> อาจารย์คนเขียนจะแกงพี่เกไปไหนวะถามจริง <laughs> โอเคครับไปดูคนต่อไปกันดีกว่าต่อไปเราไปดูซึกิโนะกับเปียโรกันบ้างดีกว่านะครับเราจะได้รู้ว่าทำไมพี่หัวเห็ดเราถึงอยู่คนเดียวนะครับซึกิโนะตอนนี้เนี่ยเธอเป็นประธานของปังตาเซียไปแล้วใช่ไหมตอนนี้เธอก็เลยต้องไปขยายสาขาปังตาเซียที่ต่างประเทศครับและในปัจจุบันเนี้ยเธอก็กำลังไปเจรจากับเจ้าชายแห่งโมนาโคหรือว่าเปียโรอยู่นั่นเองในการขยายปังตาเซียไปที่โมนาโคนั่นเองนะครับอ่ ก็จบสวยแบบนี้เนาะซึ่งผมซึกิโนะเนี่ยตอนนี้เราเห็นแล้วว่ายาวแล้วนะครับไม่แน่ใจว่ายังเป็นวิกอยู่หรือเปล่าหรือว่าผมยาวจริงแล้วตรงนี้ก็ไม่ได้มีบอกไว้เนาะโอเค แล้วก็เปียโรอ่ะก็พูดถึงเปียโรไปเลยเปียโรเนี่ยในบทสรุปเราจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเขาเนี่ยกลายเป็นแผ่นดินบราซิลก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องหลักเลยถูกต้องไหมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็กลับร่างมาเป็นเจ้าชายโมนาโคดังเดิมแล้วนะครับเพื่อเจรจางานกับอ่าตัวของซึกิโนะในภาคที่สองของเจปังนะครับเปียโรเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แสบมากๆบอกได้แค่นี้จริงๆ เห็นแล้วนะว่าคามูริเอยซึกิโนะเอยอ่าคุณมัตสึชิโร่เอยแต่ละคนเนี่ยไม่ได้เป็นช่างทำขนมปังแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เห็นไหมว่าพี่หัวเห็นเราแบกขนาดไหนนะครับแล้วถ้าใครสงสัยว่า แล้วอย่างนี้เนี่ยอาซึมะกับคาวาจิไปไหนอ่ะเดี๋ยวรอชมอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งนะครับ
The next day.
อ่ะอีกแป๊บหนึ่งรอรออีกแป๊บหนึ่ง
Uh.
เราจะไปพูดถึงคิริสกิยูจิกับครอบครัวกันต่อนะว่าตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับหลังจากที่คิริสกิยูจิหลุดมาจากขนมปังซาตานได้แล้วเนี่ยเขาก็กลับกลายเป็นคนดีจริงใจจริงๆเลยนะครับแล้วก็ได้ยกตำแหน่งประธานของปังตาเซียเนี่ยไปให้กับมาสเตอร์คิริสกิครับ คือในมองในแง่ของพ่อลูกเนี่ยมันก็สวยงามนะเออพ่อส่งตำแหน่งประธานให้ลูกต่อแต่ในแง่ของธุรกิจเนี่ยผมว่าอันนี้มันอาจจะดูเลวร้ายไปนิดนึงมั้งไม่รู้ดิคือมาสเตอร์คิริสกิเนี่ยมันมันเป็นผู้จัดการแบบรวมๆของปังตาเซียเลยใช่ไหมการที่อยู่ๆพ่อมันให้ขึ้นตำแหน่งเป็นประธานของบริษัทตัวเองเนี่ยมันเหมือนกับการซื้อตัวป่ะวะ <laughs> กลายว่าปังตาเซียเนี่ยขาดคนเก่งไปคนหนึ่งเลยนะครับแล้วแซงปีแอร์เนี่ยได้มหาเทพอย่างมาสเตอร์ไปเลยนะเออถูกต้องไหมถ้ามองในมุมเนี้ยนะปังตาเซียมันจะแย่ป่ะวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะแล้วก็ตัวของโซฟีนะครับตัวของคิริสกิยูจิเนี่ยแกได้ไปเปิดสาขาแซงปีแอร์แล้วก็ยกสาขาแซงปีแอร์เนี่ยให้ตัวโซฟีดูแลไปเลยที่ฝรั่งเศสนะครับเออเป็นพ่อแสนดีไปแล้วนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับครอบครัวนี้ขอเสริมอย่างหนึ่งก็คือคิริสกิยูจิไม่ได้รับผลกรรมใดๆที่ตัวเองเคยทำสมัยขนมปังซาตานเลยเออ ดี <laughs> จริงๆเลยนะครับอ่ะไปต่อนะครับคนต่อมานะครับคุโรยานางิ คนที่ทุกคนน่าจะอยากรู้มากที่สุดนะครับว่า เขาเป็นยังไงคุโรยันของเราผมบอกเลยว่าฝันสลายแน่นอนผมแนะนำให้คุณเนี่ยหยุดดูคลิปตั้งแต่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดคุณไม่อยากฝันสลายแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไอ้มันมาขนาดนี้แล้วขอรู้หน่อยว่าไปะเราไปเลยนะครับคุโรยานางิเนี่ยบทบาทของเขาในตอนหลังนะครับเขาจะได้ไปกินมนุษย์ขนมปังหรือว่าลูกน้องของคิริสกิยูจิในศึกสุดท้ายครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือพวกอาซึมะให้ไปเจอกับคิริสกิยูจิหรือบอสใหญ่ให้ได้เขาเลยเลือกที่จะกินไอ้พวกฮิวปังเนี่ยให้หมดนะครับแม่งกินงาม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 กินเข้าไปกินเข้าไปจนส่งผลให้คุโรยานางิเนี่ยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่คน ใช่ครับคุโรยานางิกลายเป็นฮิวปัง และเขาก็สามารถยืดแขนตัวเองได้ ยืดหัวตัวเองได้ แล้วตาก็กลายเป็นมนุษย์ขนมปัง เหมือนกับคิริสกิยูจิไม่มีผิดนะฮะอุบาทมาก แล้วเขาก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่คลั่งอ่ะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับ จริงๆมันก็ควบคุมตัวเองได้ประมาณหนึ่งแต่ว่ามันจะมีปฏิกิริยากับของที่อร่อยโดยเฉพาะขนมปัง คืออุบาทจริงๆคุณอ่ะผมให้คุณดูหน้าตาของคุโรยางิตอนกลายร่างไปแล้วกัน แล้วคุณจะเห็นเลยนะแบบ โอ้มันมันมันเกินทนแล้วนะครับ คือคุโรยางิก็กินพวกฮิวปัง แล้วก็ยืดแขนเป็นลูฟี่เพื่อช่วยเหลือพวกอาซึมะแหละ แต่หลังจากนั้นเนี่ยคุโรยางิก็เข้าไปอยู่ในป่านะครับ เพราะว่าบ้าคลั่งไปแล้ว พอหลังจากจบเรื่องที่จัดการบอสใหญ่อย่างคิริสกิยูจิได้แล้วเนี่ยหรือว่าขนมปังซาตานได้แล้วเนี่ยตัวของเปียโร่นะครับได้ไปทำการจับคุโรยานางิมาใส่กรงขังไว้ ใช่ครับใส่กรงขังไว้เลยอะ่ะ แล้วก็นำพามาที่มาลดีฟนะครับอ่ามันจะเชื่อมกับเนื้อเรื่องตอนหลังเนอะไอ้ตรงนี้ที่ผมเคยเล่าไปแล้วในขนมปังอันตรายนะครับในตรงนี้ที่บอกว่าต้องทำขนมปังที่ไม่หมักให้ได้ เพื่อที่จะให้คาวาจิเนี่ยมันยกแผ่นดินทั้งโลกขึ้นใช่ไหมแต่ในครั้งนั้นน่ะจริงๆแล้วมันมีคนชิมขนมปังถึงสามคนเลยนะครับเพื่อที่จะดูกันว่า reaction ใครเก่งที่สุดนะครับ คุโรยานางิก็มาในครั้งนั้นเหมือนกัน พร้อมกับสภาพที่ไม่น่าดูสักเท่าไหร่ โดนจับขังในกรงแล้วมาพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็มือของคุโรยานางิแม้จะอยู่บนที่สูงประมาณแบบโหไม่รู้ดีหลายร้อยเมตรอ่ะแม่งก็ยังสามารถยืดมือเหมือนลูฟี่บลึกเพื่อมาจับปลาทูน่ากินได้อ่ะคุณคิดดูดิ มันแบบมันสุดยอดเลยอ่ะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้อ่ะเออเออนะครับหลังจากที่คุโรยางิได้กินขนมปังคูเป้แม่หมักของอาซึมะไปแล้วเนี่ยเขาก็กลายร่างเป็นดาราญี่ปุ่นที่รักธรรมชาติแค่นี้เลยฮะ แค่นี้เลยจริงๆ แล้วเราจะมารู้อีกทีตอนหลังเลยครับหลังจากจบเรื่องทุกอย่างแล้วเนี่ยว่าคุโรยานางิได้เดินทางออกจากญี่ปุ่นเพื่อไปเป็นนักชิมทั่วโลกนะครับเดินทางเดินเท้าเลยนะแม่งเดินเท้าเพื่อไปชิมอาหารทั่วโลกอ่ะเออเดินเดินชิมของอร่อยทั่วโลกนะครับแล้วก็เหมือนจะกลับร่างมาเป็นมนุษย์แล้วไม่เป็นฮิวปังแล้วคิดว่าอย่างนั้นนะประมาณนี้ฮะเออแต่ยังไงซะภาพทุเรศทุเรศของสมัยเป็นฮิวปังมันก็ลบจากใจเราไม่ได้สักทีอ่ะโดยเฉพาะผมนะพวกคุณไม่รู้เหมือนกันนะครับแย่มากๆอันนี้เอออ่ะเหลือสองตัวละครสุดท้ายนะครับนั่นก็คือคาวาจิและอาซึมะเรามาดูคาวาจิก่อนดีกว่าคาวาจิเนี่ยหลังจากที่เขาได้กินขนมปังคูเป้ไม่หมักไปแล้วเขาก็กลายร่างเป็นดาซิมและช่วยยกแผ่นดินทั้งโลกขึ้นนะครับทำให้น้ำทะเลเนี่ยไม่ท่วมผืนดินบนโลกของเราแล้วเป็นการแก้ปัญหาที่อะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ที่ใครหลายๆคนอาจจะไม่รู้เนี่ยหลังจากผ่านการทำทริปไปถึงสามปีแล้วคาวาจิก็ยังคงเป็นดาซิมอยู่อย่างนั้นครับเศร้ามาก ตอนแรกเนี่ยคาวาจิไม่อยากกินขนมปังคูเป้ของอาซึมะเลยนะแต่พอรู้ว่าซัวบาระไคกับโมนิก้ามันท้องเนี่ย คาวาจิก็เลยยอมกินขนมปังของอาซึมะเข้าไปครับและนั่นแหละนี่คือสิ่งที่ผู้กอบกู้โลกได้รับการตอบแทน นั่นคือการได้กลายเป็นดาซิมหมอผีจาก Street Fighter และหน้าสุดท้ายของการ์ตูนเจปังคาวาจิกำลังโดนริวกับเคนต่อยหน้าครับ แล้วแม่งก็พูดว่าว่าไงนะ
괜찮아. 괜찮아요.
เกิดเป็นคาวาจินี่มันช่างเศร้ายิ่งนะ <laughs> แล้วไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับใครที่เป็นห่วงคาวาจิ ในภาคที่สองเนี่ยผมแอบบอกไปว่าเขากลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ แต่จะเป็นยังไงนั้นต้องไปติดตามกันในภาคสองเด้อสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ จะซื้อเป็น physical ก็ได้หรือว่าซื้อเป็นออนไลน์ก็ได้นะ ซื้อเป็นอีบุ๊กก็ได้นะครับ ในในเนี่ยอย่างผมมาซื้อในเว็บมานะเจปังภาคสองมีห้าเล่มจบไปอุดหนุนเขากันได้เนาะอันนี้ผมไม่ได้สปอนนะ แต่ว่าไปอุดหนุนเขาได้นะครับ และคนสุดท้ายนะครับ The one and only จากพระเอกผู้ใส่ซื่อ กลายเป็นอาชญากรหน้าใสใจกระจ่าง ที่ถ้านับความชั่วร้ายของเขาแล้วเนี่ย น่าจะเลวที่สุดในประวัติศาสตร์อนิเมะมังงะเลยกันมั้ง <laughs> ทำชั่วหน้าตายเลย <laughs> อาซึมะคาซึมะนั่นเองนะครับ หลังจากที่ทำให้คาวาจิกลายเป็นดาซิมและยกแผ่นดินทั่วโลกขึ้นแล้วเนี่ย อาซึมะคาซึมะก็ได้รับรางวัลโนเบล สาขาสันติภาพโลกครับ ใช่ครับผม พวกคุณฟังไม่ผิด คนที่ทำชั่วขนาดนี้ ไม่ได้รับอะไรเลยนะครับ คนที่ทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นหมูกระปุกออมสิน กลายเป็นเต่า กลายเป็นเขื่อน กลายเป็นอากาศต้องนอนในป่าสามปี กลายเป็นอะไรวะ กลายเป็นผีเสื้อ ไม่ได้รับกรรมใดๆทั้งสิ้น แต่ได้รับการชมเชยด้วยซ้ำนะครับ ว่าเป็นผู้กอบกู้โลกใบนี้ รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพโลก อาซึมะคาซึมะ ครับผม จบแต่เพียงเท่านี้เลย จริงๆ สั้นๆแค่นี้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลังจากนี้เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าอาซึมะไปทำอะไรต่อนะครับ เพราะว่าคนที่อยู่สาขามินิมิโตเกียวแต่เพียงคนเดียวเนี่ยก็คือพี่โหเห็ดถูกไหมล่ะ เอออาซึมะมันไปทำอะไรต่อ อันนี้ก็ให้พวกคุณไปคิดกันต่อเองละกันนะครับ นี่ก็คือบทสรุปทั้งหมดของเจปังภาคที่หนึ่งแล้วนะครับ เย้ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้สนุกกันไหมครับ หรือว่าใครใครช็อกไปแล้วไหมหรือว่าใครแบบว่าไงนะอย่างนี้ช็อกไปแล้วไหมมีไหมเออ ก็อ่ายังไงก็ตามนะครับ นี่น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของเจปังภาคหนึ่งของพวกเราแล้วนะ ถ้าในอนาคตมีทำเนี่ยก็คงจะไปทำภาคสองกันละนะครับอืมแต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่เจปังแล้วขอขอพักก่อนแล้วกันเนาะเออประมาณนี้นะครับ ใครชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามซีรีส์เจปังพวกเรากันมาตลอดเลย ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ทุกคนชื่นชอบคอนเทนต์นี้ของพวกเรานะครับอ่าในอนาคตเนี่ยก็ฝากช่องพวกเราไปด้วยนะครับ จะพยายามหาคอนเทนต์สนุกๆ ปั่นๆ แปลกๆ แบบนี้มาเล่าอีกนะครับ ก็ถ้าเกิดวันนี้ผมพูดอะไรผิดพลาดไปตรงไหนเนี่ยก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับอ่าสำหรับวันนี้พวกเรา Uncanny Boy ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบายครับตอนทำไมไฟมันดับเองวะงงดีนะดับตอนพูดเสร็จประโยคพอดี และเธอเนี่ยได้เลือกที่จะเข้าโรงโอ้ยและเธอเนี่ยได้เลือกที่จะเข้าโรงเรียนเดียวกับโรงเรียนเดียวกันกับสิวะโอ้ยและเธอเนี่ยได้เลือกที่จะเข้าโรงเรียนเดียวกันกับศึกโอ้ยและเธอเนี่ยได้เลือกที่จะเข้าโรงเรียนเดียวกับโอ้โหเหี้ยชีวิตกู